เผ็ดเผ็ดเผ็ดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเพิ่งกินข้าวมาเลยอ่ะแล้วผมต่อจากนี้ผมมาเป็นคลิปที่หกของวันนี้แล้วนะครับผมกับเกม Cabal Mobile ผมนะฮะเขาไม่ได้จ้างนะเว้ยเออ วันนี้ แก้แค้นแบบโฆษณาขึ้นเยอะนะฮะ อ้าว อะไรเนี่ยอ๋อเป็นเซิร์ฟพรีเมียม เซิร์ฟปกติไม่มีเหรอ นี่ไงเอาเลขเยอะๆไว้โอเค อ้าวเป็นพรีเมียมอยู่นะ พรีเมียมหมดแล้วมันจะขึ้นทางบนน้องมันทำเตี๋ยอะไรเนี่ย แนวหนึ่ง เออสร้างตัวละครนะฮะผม มีอาชีพนักดาบนะผมวิสาด ดาบโล่ อะไรเนี่ย <coughs> มีดคู่เหรอ ดาบคู่ อ่านักธนูนะผม Force Blader Force Gunner ไม่รู้แหละ มาดูแต่ละอาชีพก่อน <coughs> กำลังอาบน้ำอยู่เลยพี่ <coughs> นะ ผมก็วันนี้ก็เป็นหวัดนะ เฮ้ยดาบโลกเจ๋งแฮะ โอเคตัดสินใจแล้วผมจะเป็นคิริโตะ โอเคไป คิริโตะเราไม่ต้องสร้างตัวละครเยอะเนาะเออมันจะเสียเวลานะครับผม นะเวลาคลิปมีจำกัดครับผม <coughs> โอเคนะ default นะครับผมเฮ้ยมีปุ่ม auto มีตั้งให้ด้วยฮะ S A I B R เฮ้ย ก็ใส่ไปแล้วไง Saiber ครับซื้อซ้ำเหรอ โอเคซื้อน่าจะซ้ำนะ <coughs> ขอไปนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ได้เซฟเบิร์ด <coughs> กลัวใครแฮกอะไรเนี่ยฮะ <coughs> ผมไม่โดนแฮกหรอก โถ่เว้ย อืม <coughs> หนึ่ง สองสามสี่ ไม่ต้องมีใครแฮกหรอกไม่มีใครแฮกหรอกนะ สองสามสี่แฮกแฮกไปนะ โอเค <coughs> เอาละครับแต่กับอุนบีซีโอเคคุยได้ครับ เป็นเกมยังไงครับอยากรู้ฮะ เห็นเพื่อนผมอันนั้นเกมเนี้ย <coughs> เพื่อนผมเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ สงสัยครับผม ไหนครับเกมมันเล่นยังไงฮะ โอเค quest โอ้ เหมือนภาค พี ซี ป่ะ ไม่เดินไหมล่ะไม่ warp ไม่ warp จะเดิน อันให้ warp ครับ โอเค ผมกดไปก่อนครับผม ไม่รู้ ไม่รู้มันคือเป็นเกมยังไงนะฮะ เมื่อกี้ปุ่มอะไรวะไม่รู้นะฮะ มัน มันไม่เดินหรอครับเนี่ย มันจะวาร์ปทำไมนะครับเนี่ย อยู่นี่กับนี่เองฮะ โอเค ฮะ เหลืออยู่อีกกี่เกม เรื่อยๆก่อนนะ อ๋อ ช่องของอยู่ข้างบนนะ ก็ใส่ของไง <coughs> อืม ทำไมวาร์ปตลอดล่ะ เกมเป็นอย่างเงี้ยเหรอ เกมจิ้มแล้วก็วาร์ปวาร์ป <coughs> ทำไมเกมนี้มันไม่เดินวะ มึงอยู่ด้วยกันแค่เนี้ย เออ ไม่ไปคุยกันเองวะ จบ quest โอ้สนุกจังเลย เลเวลดวงไหนเนี่ย โอเคครับ เข้าใจแล้ว โอ้ เกมสนุกจังเลยวับไปวับมานะฮะ อัพอะไรหรอ <coughs> คิริโตต้องอัพ เอ ที อาร์ โอเค อยู่นี่กับนี่ทำไมไม่เดินไปวะ ทำไมต้องวาร์ปด้วย เนี่ย ไม่ทันอะไรก็ ก็ ก็ ก็หลอกให้เติมตังค์แล้วเนี่ย <coughs> พี่ยังไม่ได้เรายังครับ ยังครับ ผมสงสัยเกมคาราบาวเองนั่นเองฮะ ยินดีที่ได้พบ และคือควิกสล็อต อืม โอเค วาร์ปครับ <coughs> โอเค มาครับ ให้ค่าอันนี้สองตัวเหรอ skill ครับ เฮ้ย มีปุ่ม auto ด้วยอะ มีปุ่ม auto ด้วยครับ แล้วมัน auto ไปไหนฟะเนี่ย <coughs> เลือกตัวตีด้วย โอเค เรียบร้อยนะฮะ <coughs> บอท gaming นี่ว่า <coughs> โอเค รับ quest ตีมอนสอง quest เฮ้ย มันก็วนๆวนๆอย่างนี้ใช่ไหม รับ quest แน่ฮะ skill book <coughs> โอเค เข้าใจแล้วผมนะ เกม Cabal เป็นเกมไงฮะ หลังจากที่ลองเล่นได้ประมาณหกนาทีนะผม เข้าใจเลยนะฮะ เกมวาร์ปนี่หว่า <laughs> มันไม่มันไม่เดินวะ <coughs> โอเค มันเดินได้ไหม เออ ก็ได้นะ <coughs> กด เอฟ ตี ครับ น่ะมันใช้ skill เองด้วยฮะ เกลาเลียน มันรู้ด้วยว่าเรา โอเค จะต้องไปตีตัวไหน อ๋อ <coughs> ตัวไหนไม่ใช่ quest มันไม่ตีฮะ เออ ฉลาดฮะ เล่นไปทั่ว ใช่ครับ เออ แล้ว item ไม่ได้ตั้งไหมเนี่ย แล้ววิวดูตรงไหนเนี่ย เบนเดอร์ระดับหนึ่ง เมื่อกี้เห็นวิว up ไม่ใช่เหรอวะ <coughs> นี่ไง หลอด อี พี อยู่ข้างนี้ ตรงนี้ฮะ ตีตรงนี้ต้อง up ละ นี่วิวสาม เดี๋ยวผมหยุดบอทก่อน โอเค warp ครับ โปเกมอนภาคซาโตชิเล่นในไหนครับ อ๋อ โดกิ โดกิเหรอ อ่า ผมเขียนไว้ใต้คลิปอะนะครับผม ภาคโดกิโดกิเล่นในเล่นในคอมนะ แต่เล่นมือถือก็น่าจะได้ละมั้ง ผมได้แปะไว้ใต้คลิปนะครับผม <coughs> แปะไว้ใต้คลิปครับ แน่นอนจบเคส <coughs> เกมวาร์ปนี่หว่า มันไม่เดินนี่หว่าฮะ รับ quest ตีมอนส่ง quest รับ quest ตีมอนส่ง quest <coughs> auto เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักต้องมีเก็บผัก เออ <coughs> มันต้องมีเก็บผักแน่นอนท่านผู้ชม ทุกคนเชื่อผมผมไหม มันต้องมีเก็บผักแน่นอน เฮ้ย ใช้หมุนมุมกล้องได้ฮะ <coughs> นี่ <coughs> ขอบคุณนะครับ นะฮะ น้องมีอ่านใต้คลิปอ่ะ เออ เชื่อพี่นะฮะ น้องไม่ต้องมานั่งดูดิ ถ้าน้องอ่านใต้คลิปนะ น้องหาเจอตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วว่ะ ฮะ ไม่ต้องเวลา ไม่ต้องเสียเวลามาถามผมครับผมนะฮะ <coughs> ถ้าน้องน้องอยากจะเล่นเกมอะไรนะ น้องขั้นแรกเลย มองไปดูที่ใต้คลิปก่อนนะฮะ จะนะจะไม่ต้องได้เสียเวลาครับผมนะฮะ แต่ว่าปัญหาผมก็ก็เร็วเหมือนกันนะ บางเธอบางบางทีก็จำไม่ได้แม่เออก็ก็บางทีก็ เราก็ไม่ไม่ไม่อยากอ่านใต้คลิปนะฮะ เออ ที่พี่อุตส่าห์เขียนไว้ตั้งเยอะนะ <laughs> ตั้งใจเนี่ย สวัสดีครับพี่ thai ครับผม สวัสดีครับ โอเค ออโต้ เกมมันเป็นอย่างนี้ฮะ <coughs> ขอบคุณนะครับ เฮ้ย คนเยอะเลยอ่ะ มันตีหุ่นยนต์ robot ยาวได้เหรอ ไปตีหุ่นฟางแหละ <coughs> เสียดายเนาะ เลเวลมันไม่ให้บอกด้วยดูอย่างชัดๆเนาะ เลเวล มันบอกแต่ค่า สาม พี คืออะไรก็ไม่รู้แหละ ลง เอ ที อาร์ ก่อน เด็กเยอะจังเลยวะ ตัวสายนี้มันสายอัพเด็กวะ ไม่รู้นะฮะ เอาครับ ผมเล่นของ Global ผมเล่นภาคโกอยู่ครับ ของ จี บี เอ เพิ่งจบ อ๋อ อืม เกรดซอส เฮ้ย สกิลหมูแฮะ เฮ้ย เวลอัพ เวลอัพ เฮ้ย มันแนะนำให้ลงอินกับเด็กแฮะ <laughs> ไม่รู้อะ ลง เอส ดี อาร์ ไปแล้ว เออ ช่างมันนะ โอเคนะ ส่ง quest ครับ ทำไมมันไม่เดินวะ ถ้าอยู่นี่กับนี่มันน่าจะเดินเนาะ ไม่ต้อง warp ก็ได้ครับ ที่มีภาคไหนแนะนำบ้างครับผมนะ เราดูคลิปหน้าเลยนะฮะ แต่ที่ผมจะแนะนำที่สุดก็คือ อ่า ภาคที่ผมเล่นนั่นแหละนะ <laughs> ผมคัดคัดสรรเกมอย่างดีให้น้องๆดูแล้วนะครับผมนะฮะ เกมภาคอื่นมันงั้นๆน่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมเนี่ย เออ คัดมาก็คือที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะฮะ อันอื่นมันไม่ค่อยดีอ่ะนะฮะ อืม อืมหืมหืม คืนนี้เล่นไหมครับพี่เซียวมอนไหมครับพี่ไทย ไม่ครับผมนะไม่ครับ พรุ่งนี้จะไลฟ์อยู่แล้วครับ <coughs> ไม่จำเป็นฮะ ผมว่าวันนี้เรามาลองเกมแปลกๆฮะ <coughs> อืม มันให้ เดี๋ยวว้าไปก่อนครับน่าจะไม่ใช่ป่ะ นั่นไง ตัวนี้ <coughs> ไม่น่าตีแล้ว quest ไม่ผ่านนะ พี่ Saiber เปิดหน้าหน่อยครับผมไม่ได้ปิดครับอืม อ๋อเกมครับ ต่อไปจบ quest quest กดแนะนำ <coughs> อัพตามที่เขาแนะนำได้เลย อ๋อฮะ ผ่านไปผ่านไป การเพิ่มพลัง item ใช่ไหม อืมมีของเยอะเลยครับ โอเคนะฮะกดที่ช่องของก่อน เราจะใส่ของไงวะติดตั้ง อืม ติดตั้ง เหมือนกันเลยนะ <coughs> ติดตั้ง ติดตั้ง อ่าอัปเกรดได้ใช่ไหม เออ เทมที่เพิ่งใส่ไป <coughs> เมื่อกี้เห็นไหมครับต้องถอดออกก่อนถึงจะอัปเกรดได้ใช่ไหม ไหน <coughs> ลองถอดดูดิ ทำไมไอ้ที่พี่ถอดมันอัปเกรดได้วะ เอองง ต้องถอดออกก่อนใช่ไหมถึงอัปเกรดได้ นี่ไง เออ อ๋อ แล้วก็ใส่เลย เอ้า ใช้ไม่ได้เฉย อันนี้ล็อกด้วย คืออะไรครับเนี่ย อืม ไม่อัปเกรดครับผมตีเลยแล้วกัน auto เลย stream เกมอะไรครับครับเนี่ย ขั้นแรกครับผมฮะน้องต้อง ดูชื่อคลิปนะ ดูชื่อคลิปนะครับผม พี่เล่นเกมอะไรครับผม ดูชื่อคลิปครับผม stream ครั้งที่ห้าของวันนี้แล้วครับผม นะ <coughs> คลิปที่หก เออ คลิปที่หก เฮ้ย เหมือนภาค พี ซี เลยอะ ใกล้เคียงครับผม มันไม่ใช่แต่ใกล้เคียงกันเลยฮะ ข้อแตกต่างก็คือ มันมีระบบ auto เนาะ เข้า dungeon มีเวลาจำกัดด้วย โอ้ โอเค dungeon มีเวลาจำกัดแต่ auto ช่องของมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วครับ ตั้งแต่เวอร์ชั่นไหนนั่นละ อันนี้อะไรเนี่ย หินอะไรนะฮะ ผู้ใช้สามารถเข้ากับเมือง อ๋อ ไอหิน warp นี่ใช่ไหม อ้าวนะเกียนเสร็จละ ง่ายจังเลย auto นะฮะกะว่าจะอ่านของซะหน่อยฮะ อัพ เอส ที อาร์ Index ให้ตรงกับของที่ใส่ถึงจะใส่ได้ อ๋อ นี่ฮะ นี่คือผู้รู้ เรามีผู้รู้แล้วนะครับผมนะฮะ ผู้รู้ผู้ตื่นแล้วก็ผู้เบิกบานนะครับผม โอเค โอเค ใส่ไป ใส่ไป อืม อืม กดอัพตามที่เขาแนะนำ เอ้ย มันก็ลง เอส ที อาร์ อยู่ดีเหมือนกันนะแม่ เออ เขาแนะนำ เอส ที อาร์ อยู่ดีฮะ น่าจะต้องเฉลี่ยลงป่ะ เอาเป็นว่าเขาแนะนำอะไรก็อัพนั่นแหละ อืม ทำไมมันไม่เดินไปอ่ะ ทำไมต้องวาร์ปด้วยงง <laughs> อยู่นี่กับนี่ฮะ เอ บี ซี อยู่ตรงนี้กับตรงนี้ฮะ วันนี้พี่ ลิงเยอะจังเลย แหม เราก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์บ้างครับ ตามอารมณ์และทรงผมนะ เราก็ stream ตามอารมณ์ของเราฮะ อืม โอเค ยกเลิก auto ไปครับ โอเค ส่ง quest <coughs> ดีครับผมดีครับนะฮะดีครับ จบ quest ครับ นั่นแหละฮะ quest เฟดัน แนะนำไปเลย เก็บ item auto ด้วยเหรอ มันมีตั้งด้วยเหรอ เมื่อกี้ตรงไหนวะ <coughs> ไม่มีอะไรฮะ ไปต่อ เมื่อกี้กดข้ามไปหน่อย มันกด auto ตั้ง auto ไงวะ เมื่อกี้เห็นนะ มันตั้ง auto ตรงไหนเอ่ย เมนู ชัวร์ skill นี่ skill up ได้ด้วยฮะ เอา max เลยฮะ max เลยครับ เป็นไง Equipment โอ้ฮะ อัปเกรดมาได้แล้วนะฮะ ใส่เลยแล้วกัน ได้แค่นี้ อุ้ย ดาบใหม่เนี่ยว่า ต้องอัปเกรดก่อนไม่ได้ละ ติดตั้งครับ ย้ายไปนู่นนะ ย้ายลงนี้ <coughs> มาใส่ทีละสองอันเหรอ เออ ไม่รู้ว่ะ นะฮะ หาละ เดี๋ยวดูก่อนครับ Achievement ความสำเร็จ อืม แค่เข้าไปดูเฉยๆนะฮะ ไม่มีอะไรครับ อ่า อัปเกรด เฮ้ย เพิ่มขี้เลทด้วยว่ะ อันนี้น่าจะดี มา อัพไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดจนถึงกี่ทุ่มหรอครับ ไม่รู้อยู่ที่อารมณ์และทรงผมล้วนๆวันนี้ฮะ ท้าทายไปเลย วันนี้อยู่ที่อารมณ์และทรงผมล้วนๆนะ หาคนเดินดันร้อยครับ โคตรโหดฮะ ตัว ทำ มันข้ามไปตีบอสก่อนแฮะ โอเค ส่ง quest ครับผม <coughs> ผมติดตามมาตั้งแต่ยุคอาร์คนะครับผม ว้านะ สุดยอดครับผม ว่าติดตามมานานมากนะ skill เหรอ กดใช้ อ๋อ มันจะได้ skill ใหม่มา โอ้โห ไม่บอกแต่แรกว่า โอ้โห skill มาเพิ่มด้วยครับผม อัพ max เลยไหม เป็น skill sub skill เหรอ ตั้งค่า dash อ๋อ อ่ะ นี่ อ๋อ ได้นะครับผม โอเคนะครับผม เกมนี้ก็นะฮะ อย่างที่ผมเห็นผมเล่นไปนะครับผม ก็ <laughs> รับ quest ส่ง quest ตีบอล รับ quest ส่ง quest ตีบอล รับ quest ส่ง quest ตีบอล นะฮะ ถ้า quest บวกคงต้องไป bot แล้วล่ะ เออ คงนั่ง bot เอาไว้นะครับผม ประมาณนี้ละมั้ง เออ แม่ เล่น อ่า เล่นมา ยี่สิบ นาทีนะครับผม gameplay ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ นะ อัพ อัพของมา อัพของตีมอน รับ quest ส่ง quest ตีมอน <laughs> คุ้นๆนั่นเนี่ยนะ มันเป็น มันเป็นเกมยุค World of Warcraft อ่ะ เออ นะฮะ อย่างนั้นเลยฮะ แล้ว quest ตีมอน รับ quest ส่ง quest ตีมอน เก็บผัก เก็บผัก ส่ง quest ส่ง quest ส่ง quest ตีมอน quest ส่ง quest ส่ง quest ส่ง quest ตีมอน <laughs> โอเคนะผมสวัสดีครับผมนะฮะ โอเคนะฮะผมสำหรับ อ่า คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ผมนะฮะ เจอกันใหม่ครับผมนะในคลิปหน้า สวัสดีครับผม